10 บทเรียนที่คุณควรรู้ก่อน 30 1. อย่ารักใครให้มากกว่าตัวเอง จงจำไว้ว่าทุกสายการบินแนะนำให้ใส่หน้ากากนิรภัยให้ตัวเองก่อนที่จะช่วยเด็กจงช่วยตัวเองให้ได้ก่อนช่วยคนอื่น 2. อย่ากลัวที่จะได้ลองสิ่งใหม่ๆ เรือที่ปลอดภัยที่สุดอาจจะอยู่ที่ท่าเรือ แต่เรือไม่ได้ถูกออกแบบมาให้จอดที่ท่า มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ออกเดินทาง 3. เมื่อคุณโฟกัสปัญหา คุณจะเจอแต่ปัญหา แต่ถ้าคุณโฟกัสทางแก้ปัญหา คุณจะเจอทางออก ฉะนั้นจงเลือกโฟกัสของคุณให้ดี 4. เลิกใช้เวลามานั่งใส่ใจว่าคนอื่นจะมองคุณยังไง คนส่วนมากเขาคิดถึงแต่ตัวเอง เขาไม่ได้มีเวลามานั่งคิดถึงคุณเยอะขนาดนั้น 5. หลายคนอาจจะกำลังเผชิญกับความเจ็บปวดบางสิ่งที่มันทรมานและแทบจะทนไม่ไหว แต่ผมเชื่อว่าคุณรู้ว่าเมื่อเวลาผ่านไป 10 ปี คุณมองย้อนมา คุณก็จะเฉยๆกับเรื่องเรื่องนี้ ฉะนั้นขอแค่คุณผ่านวันนี้ไปให้ได้ 6 คนส่วนมากไม่รู้ถึงความสำคัญของคนใกล้ตัว จนกระทั่งถึงวันที่คนคนนั้นเป็นได้แค่ความทรงจำ 7 ทุกคนที่เดินเข้ามาในชีวิตคุณย่อมมีเหตุผลของคนคนนั้น บางคนเข้ามาเพื่อให้บทเรียนกับคุณ และบางคนเข้ามาเพื่อให้คุณเป็นบทเรียนของเขา 8 เมื่อคุณอายุมากขึ้น จงพูดให้น้อยลง และคิดก่อนพูดให้มากขึ้น แล้วคำพูดของคุณจะมีน้ำหนักมากขึ้น 9 เมื่อคุณซาบซึ้งกับสิ่งที่คุณมีมากขึ้น คุณจะรู้สึกขาดน้อยลงทันที 10 คนที่ไม่สามารถควบคุมความคิดตัวเองได้ ย่อมไม่สามารถควบคุมชีวิตตัวเองได้ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่กำลังใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ให้ดีที่สุดในแบบของตัวเองนะครับ